การอัปเดตจากสภาแห่งแสงสว่างโดย ชาวพีเอเดียน ชาวไซเลียน และชาวอาร์คทูเรียน วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ พวกเราอยู่ที่นี่ในขณะนี้ เพราะพวกเรารักพวกคุณ พวกเราคือพวกคุณจากอนาคต เพื่อช่วยเหลือพวกคุณในเส้นทางของพวกคุณ นี่คือช่วงเวลาสำคัญ ที่พวกคุณอยู่ในอารยธรรมกาแล็กซิกแห่งแสงสว่างทั้งหมด คุรุแห่งแองเจิลที่เลื่อนระดับกำลังเข้ายึดครองโลกด้วยความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ให้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นส่วนหนึ่งของแผน Ascension Earth พวกคุณแต่ละคนมีบทบาทสำคัญกับทุกๆความคิด ความรู้สึก คำพูด และการกระทำ เจตจำนงเสรีของพวกคุณ ในการเลือกโฟกัสไปในสิ่งที่พวกคุณกำลังให้ความสนใจ คือการเพิ่มขึ้นของการสร้างโลกของพวกคุณ ช่วงเวลาสำคัญในการเลื่อนระดับของโลกกำลังเกิดขึ้น พลังงานทั้งหมดกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาก และการรับรู้ของมนุษยชาติก็สูงขึ้นด้วย นั่นหมายความว่าสำหรับพวกคุณ ในฐานะปัจเจกบุคคล ที่จะต้องมีสติกับความคิด ความรู้สึก คำพูด และการกระทำของพวกคุณอย่างมาก นอกจากนี้ยังหมายถึงการมีแนวโน้มที่ดีในด้านของความถี่การสั่นสะเทือนของพวกคุณภายในสนามพลังงานของพวกคุณ พวกคุณสามารถทำได้โดยการเชื่อมต่อกับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์กับพระผู้สร้าง และความช่วยเหลือจากครอบครัวกาแล็กซิกแห่งแสงสว่าง คุรุทางจิตวิญญาณ รวมถึงอาณาจักรแห่งสวรรค์ ลองนึกภาพตัวเองของพวกคุณที่ปกคลุมไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ จินตนาการถึงความสว่างและความสว่างของตัวพวกคุณเอง รู้ว่าพวกคุณล้อมรอบด้วยความรักและแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ ในการเดินทางสู่ชัยชนะด้วยวิสัยทัศน์ในโลกใหม่ของพวกคุณจากพวกเรา จุดชมวิวอันรุ่งโรจน์ พวกเราอยู่กับพวกคุณทุกย่างก้าว พวกคุณเป็นที่รักเกินกว่าที่จะวัดได้ พวกเราอยู่กับพวกคุณเสมอ พวกเรารักพวกคุณ เราคือคุณ นมัสเต